ฟังโดยด่วนกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ 12 มกราคม 2569 ที่ต้องบอกเลยว่าไทยของเราก็ขึงตายล่าสุดเขมรวิกฤตแล้วครับหมดทางสู้ประสานขอรถจักรยานยนต์เนี่ยคืนจากไทยในช่วงที่เรายึดได้พร้อมกับเขมรแฉกันเองตอนนี้ฮุนมาเน็ตเนี่ยไม่มีการพูดถึงดินแดนที่เสียไปและก็ไม่มีการพูดถึงที่จะเอาคืนจากไทยเราด้วยถูกโจมตีอย่างหนักจากฝ่ายตรงข้ามของฮุนเซนและก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรารวมไปถึงเขมรเนี่ยยังทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นมาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับที่ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับรายงานออกมาทั้งในส่วนของกองทัพภาคที่ 2 กองทัพภาคที่ 1 หรือแม้แต่กองทัพเรือแต่ถ้าเกิดให้มองภาพรวมนะครับตอนนี้ที่มีอัปเดตออกมาก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราครับโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 นั้นตอนนี้ไม่มีสิ่งบอกเหตุครับที่จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้เท่านั้นครับการทวีความรุนแรงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ยากเพราะเขมรครับยังคงมีการปรับกำลังวางกำลังใหม่และก็สร้างฐานที่มั่นให้แข็งแรงแข็งแกร่งเช่นเดิมสังเกตได้เลยถ้าเกิดว่าจะมีการปะทะอีกรอบเนี่ยเขมรก็จะเริ่มมาวกวกวนๆเกี่ยวกับแนวรั้วลวดหนามครับยิงปืนเล็กก่อกวนเรารวมไปถึงการวางทุ่นระเบิดเนี่ยอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ต้องจับตากันเลยถ้าเกิดเขมรจะรบกับเราเมื่อไหร่เนี่ยทุ่นระเบิดมาแน่กับเส้นทางลาดตระเวนของฝั่งไทยเราแต่สถานการณ์ตอนนี้เรียกว่ายังนิ่งสงบครับและก็ไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆที่จะเกิดความรุนแรงกับอนาคตอันใกล้อันนี้ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราโดยเฉพาะกองทัพภาคที่ 2 และก็กองทัพภาคที่ 1 รวมถึงกองทัพเรือนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงสถานการณ์ทางการทูตกันบ้างรายงานล่าสุดออกมาครับสหรัฐอเมริกาหักหน้าเขมรไปอีกโบ๊ะหนึ่งก็คือมีการมอบเงินช่วยเหลือกัมพูชาครับประมาณ 1,000 ล้านบาทก็จะเป็นการหนุนสันติภาพบริเวณแนวเขตชายแดนซึ่งก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนุนไทยเรา 3,000 ล้านแต่ว่าหนุนเขมร 1,000 ล้านซึ่งการที่หนุนแบบนี้มันก็น่าจะเป็นการชัดเจนเลยครับว่าเฮ้ยฮุนเซนสหรัฐเนี่ยมอบแบบเป็นขวัญถุงเพื่อที่จะรักษามิตรภาพแค่นั้นหรือเปล่านะครับเพราะการมอบเงินไม่เท่ากับไทยเนี่ยทางที่เขมรถือว่าเสียหายกว่าเราเยอะมากนะครับซึ่งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็มอบเงินช่วยเหลือไป 1,000 ล้านพร้อมกับบอกว่าต้องปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติด้วยโดยก็เป็นนายกฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนเลยครับที่ยิ้มแก้มปริหลังจากที่ได้รับเงิน 1,000 ล้านบาทโดยครั้งนี้ครับสหรัฐอเมริกาก็แบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนก็คือ 25 ล้านดอลลาร์เนี่ยสำหรับช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมครับทั้งการเยียวยาผู้พลัดถิ่นจากความขัดแย้งการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังตกค้างตามแนวชายแดนส่วนอีก10ล้านดอลลาร์นะครับก็เป็นสำหรับการกวาดล้างอาชญากรรมไซเบอร์โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับและก็ขบวนการหลอกลวงออนไลน์ข้ามชาติสหรัฐน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะครับน่าจะจับฮุนเซนไปเลยเพราะว่าเป็นตัวตั้งตัวตีและก็ต้นตอของแก๊งหลอกลวงสแกมเมอร์กันเลยทีเดียวแต่ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับการที่จะบริจาคทั้งสองฝั่งแบบนี้เนี่ยข้อแรกเลยมันก็ต้องเท่ากันหรือไม่เนี่ยห่างกันไม่มากครับแต่วันนี้ห่างกันเกือบ 2,000 ล้านบาทอันนี้มันถือว่ เยอะมากแล้วก็เหมือนจะเป็นการเอนเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งชัดเจนเลยอาจจะเอนเอียงมาฝั่งไทยเรามากด้วยซ้ำทั้งการปราบปรามสแกมเมอร์ทั้งการแบบฟื้นฟูบริเวณแนวเขตชายแดนเราเนี่ยเหมือนจะได้เต็มๆกับการฟื้นฟูแนวเขตชายแดนนะครับประมาณ 1,000 ล้านนะที่เหลือก็เอาไปใช้ในส่วนของปราบปรามสแกมเมอร์บ้างการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆ 1,000 ล้านของเราเนี่ยมันเยอะมากกว่าเขมรเป็นหลายเท่าเลยเขมรได้เพียงแค่25 ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะครับกับการปรับปรุงแนวเขตชายแดนอันนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับทางการทูตแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวนึงที่มันพีคแล้วพีคอีกก็คือเขมรล่าสุดครับทางฝั่งของหน่วยบริเวณใกล้เคียงกับไทยเราเนี่ยได้มีการประสานขอคืนรถมอเตอร์ไซค์ครับและก็รถยนต์ที่ทหารไทยของเราเนี่ยยึดเอาไว้ได้ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอผู้บัญชาการระดับสูงของไทยเราครับตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ามันอาจจะเข้าข่ายนะสินสงครามหรือเปล่าเพราะว่าเราไปตีฐานเขมรแต่เขมรไม่เอากลับไปเองนะครับเรายึดได้แบบนี้เขมรจะมาขอคืนแบบง่ายๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องก่อนหน้านี้เราก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเขมรมีการทิ้งทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทิ้งเสื้อผ้าทิ้งสิ่งของต่างๆนานากับฐานที่เราเนี่ยทำลายกระจุยกระจายเรียกว่าฐานแตกเอาง่ายๆเนี่ยไล่ลงไปตกเขาหลายตัวหลายจุดเหมือนกันนะครับคือเรายึดได้แบบเสร็จสับ1ต่อ 50,000 เนี่ยเกือบ 100% นะกับพื้นที่ของเราภาคที่2ก็เหลือเป็นแค่ช่องบกแล้วก็อีกไม่กี่จุดเท่านั้นซึ่งขณะเดียวกันครับฮุนมาเน็ตของเขมรเองโดนโจมตีอย่างหนักณช่วงเวลานี้ครับโดยมีการแถลงการออกมาล่าสุดเนี่ยชาวเขมรวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเพราะยังไม่ได้มีการกล่าวถึงวิธีการใดๆเลยครับที่จะสามารถทวงคืนดินแดนของไทยเราที่ยึดคืนมาได้เนี่ย35 จุดซึ่งเหมือนฮุนมาเน็ตครับก็จากก้มหน้าก้มตานะพูดถึงกลไกทวิภาคีครับ JBC RBC และก็ GBC ก็เลยทำให้ชาวเขมรเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักว่าแทบไม่มีความหวังเลยนะกับการที่ไทยเราเนี่ยยึดดินแดนกัมพูชาไป35 จุดอันที่จริงเนี่ยเป็นดินแดนของฝั่งไทยเราแล้วกลายเป็นว่ามันโบ๊ะแตกอีกครั้งหนึ่งก็คือฮุนมาเน็ตครับเหมือนจะอ่อนมากขึ้นนะเพราะไม่ได้มีการพูดถึงการฟ้องร้องไทยเราต่อศาลระหว่างประเทศหรือว่า ICJ และก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงการฟ้องไทยเราต่อศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ดังนั้นสื่อกัมพูชาเองครับก็ได้ออกมาบอกว่าเขมรเนี่ยจึงแทบไม่มีหวังเลยที่จะได้รับดินแดนกัมพูชาทั้งหมดเนี่ย35 จุดกลับมาภายใต้การนำของฮุนเซนครับส่วนข่าวโฆษณาที่เขมรเนี่ยอ้างว่าไทยเราจะชดใช้ให้ทั้งสิ้น 300,000 ดอลลาร์เนี่ยมันเป็นข้อมูลเท็จและก็เป็นเรื่องที่กุขึ้นมาเพื่อหลอกลวงประชาชนชาวกัมพูชาเองและเหมือนเขมรก็ไม่ได้มีแผนแบบจริงจังให้ไทยเราชดใช้ค่าเสียหายกับการถล่มฐานที่มั่นทางทหารของเขมรในหลายตัวหลายจุดหลายตัวหลายพื้นที่อันนี้ก็มีการอัปเดตมาจากฝั่งของเขมรเองนะครับคือเขาเองก็เหมือนจะต่อต้านฮุนมาเน็ตมากขึ้นนะหลังจากที่รู้ว่าเสียพื้นที่ไปแล้วเนี่ย35 จุดย้ำอีกครั้งว่า35 จุดถ้านับจากทางฝั่งของเขมรเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเนินหลายตัวหลายเนิน 225 เอย350 เอย423 เอยคือมีหลายเนินมีหลายจุดมากซึ่งก็แล้วแต่ฝั่งไหนจะเรียกกันนะครับฝั่งใดเราก็เรียกอีกชื่อหนึ่งฝั่งของเขมรก็เรียกอีกชื่อหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราสามารถยึดได้นะครับแล้วข้อมูลเนี่ยมันเชื่อถือได้ 100% เลยเพราะผมเอาไปเทียบกับข้อมูลที่ไทยเรามีมันก็ถือว่าตรงกันนะอย่างบริเวณภูผีครับเป็นเนินสูงนะเขมรก็ยังคุมได้แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ยึดได้หลายจุดเหมือนกันทั้งสวนมันสำปะหลังเอ่ยสวนยางเอ่ยสวนลำไยเอ่ยเราก็สามารถยึดได้แต่หนึ่งเรื่องราวที่เขมรยังไม่จบนะครับยังมีการโพสต์โจมตีเราอย่างต่อเนื่องกับสื่อของพวกเขาก็คือการโพสต์ออกมาฟ้องเวทีโลกสถานีอนามัยของฮุนเซนที่ธรรมดาครับอ้างว่าถูกไทยเราโจมตีเสียหายอย่างหนักซึ่งเขตแดนตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเขตแผ่นดินไทยของเราโดยกัมพูชาครับมีการอ้างว่าอาคารเนี่ยได้รับความเสียหายหลายจุดเลยจากการถูกยิงด้วยกระสุนปืนใหญ่และก็การทิ้งระเบิดของฝั่งไทยเราส่งผลให้อาคารสถานีอนามัยฮุนเซนธรรมดาครับได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดย้ำอีกครั้งว่าสถานีอนามัยฮุนเซนธรรมดายังจะแนบชื่อฮุนเซนใส่มาอีกนะครับโอ้โหดูแบบนี้ก็รู้เลยว่าอยากจะได้เงินสนับสนุนและก็อยากได้หน้าว่าเฮ้ยสถานีอนามัยนะเป็นสถานีพยาบาลแต่ว่าเป็นของฮุนเซนเนี่ยถูกทำลายเสียหายอย่างหนักซึ่งอันนี้เหมือนชาวเขมรก็เริ่มที่จะไม่ไว้ใจฮุนเซนฮุนมาเน็ตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะกุเรื่องเก่งเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าว fake news เรื่องของเวทีทางการทูตสิ่งที่มันเป็นความจริงที่สุดครับก็คือสถานการณ์ล่าสุดบริเวณแนวเขตชายแดนตอนนี้นะครับจับเขมรได้อีกแล้วกับ30รายที่ลักลอบหลบหนีเข้ามายังชายแดนไทยของเราซึ่งก็มีการอ้างว่าตอนนี้เกิดภาวะอดอยากกันในประเทศจึงจำเป็นครับต้องเดินกลับมาทำงานที่ประเทศไทยยังอยู่ในจุดเดิมครับก็คือจันทบุรีโดยเป็นโฆษกกองทัพเรือครับที่ได้ออกมาชี้แจงกรณีล่าสุดเนี่ยตรวจพบแรงงานชาวกัมพูชาลักลอบเข้าเมืองไทยโดยผิดกฎหมายในบริเวณด่านตม.โป่งน้ำร้อนซึ่งเราก็สามารถจับกุมได้เนี่ยทั้งหมด30รายครับแบ่งเป็นชาย10รายแบ่งเป็นเด็ก10คนและก็เป็นหญิงอีก10คนพร้อมกับผู้นำพา1รายครับในพื้นที่บ้านแหลมใหม่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีซึ่งก็พยายามลักลอบข้ามผ่านแดนมายังช่องทางธรรมชาติแล้วจากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยสาเหตุก็คือมาจากความยากลำบากในการดำรงชีวิตและก็ภาวะความอดอยากในฝั่งของประเทศกัมพูชานะครับซึ่งมันเป็นปัญหาที่สะสมมานานมากทั้งภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาและก็อัตราการว่างงานที่อยู่ในระดับสูงเลยส่งผลให้ชาวเขมรบางส่วนครับขาดโอกาสขาดการประกอบอาชีพจนถึงขั้นตัดสินใจครับหลบหนีความอดอยากเนี่ยเข้ามาแสวงหางานทำที่ประเทศไทยทั้งที่ทราบถึงเรื่องความเสี่ยงถ้าเกิดโดนจับได้เนี่ยก็อาจจะโดนลงโทษจากฮุนเซนและก็ส่งกลับเขมรทันทีโดยตอนนี้กองทัพเรือของไทยเรานะครับก็มีการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองอยู่เป็นระยะนะและกองทัพเรือเหมือนจะเจองานหนักนะครับจันทบุรีก็เจอโซนทะเลเนี่ยก็เจอเราก็เพิ่งจับเรือประมงกัมพูชาได้เหมือนกันตอนนี้ก็ส่งกลับคืนเขมรเป็นที่เรียบร้อยยังมาทะลักอย่างต่อเนื่องครับก็เพราะว่าจันทบุรีเนี่ยไม่ได้มีการปะทะกันหนักหน่วงแทบจะไม่มีการปะทะเลยก็ไม่แปลกที่เขมรจะพยายามเข้ากับจุดนั้นมากยิ่งขึ้นส่วนจุดอื่นเนี่ยเรายังคุมเข้มอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตราดหรือแม้แต่กองทัพภาคที่2ครับเรียกว่า ไม่มีเลยนะกับการลักลอบข้ามผ่านแดนมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวัดจันทบุรีมากกว่าก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าเขมรจะยังทะลักมาอย่างต่อเนื่องนะครั้งที่แล้วเนี่ย67ครั้งก่อนหน้านี้ครับ37แล้วก็ครั้งนี้มาอีก30ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่ผู้หญิงก็เริ่มทยอยกันมามากยิ่งขึ้นซึ่งยังไงต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ครับให้กับพี่น้องทหารแนวหน้าและก็ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกนายด้วยรวมถึงพลเมืองชาวไทยเราที่อยู่ใกล้กับแนวเขตชายแดนส่วนสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยในระยะใกล้ๆก็คงจะไม่มีการปะทะเกิดขึ้นแต่อย่าไปไว้ใจเขมรเหมือนเดิมนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
6 ฟุต 6 ฟุต